เจอผีตอนม.1 ขนาดไปทัศนศึกษา เมื่อตอนม.1 เราได้มีโอกาสไปทัศนศึกษาที่จังหวัดชลบุรี โดยจะได้ไป 3 สถานที่ คือหาดนางรำ อีกที่หนึ่งจะเป็นที่ที่เขาดูแลเต่าเยอะมากๆ และสถานที่ที่ 3 คือ เรือหลวงจักรีนฤเบศร โดยจะแบ่งสถานที่เป็นวันแรกจะไปหาดนางรำกับสถานที่ที่เขาเลี้ยงเต่า และวันที่ 2 ไปเรือหลวงจักรีนฤเบศร สถานที่แรกที่จะไปคือไปดูเต่า ซึ่งเหตุการณ์ยังคงปกติ จนกระทั่งหลังเที่ยวหาดนางรำเสร็จ จะต้องไปพักที่รีสอร์ท ก่อนไปพักจะต้องขับรถผ่านหาดนางรำไปตามทาง แล้วเพื่อนเรานามสมมุติ A ไปทักชุดนางรำที่แขวนอยู่ว่าชุดสวยจัง นั่นแหละ เรื่องเกิดหน้าขนลุกก็เรื่องขึ้นตอนนั้น เพื่อนอีกคนนามสมมุติ B เล่าให้ฟังว่าหลังนาง A ไปทักชุดนางรำ บรรยากาศบนรถก็เปลี่ยนไป เพื่อนนางเล่าว่า เหมือนบนรถมีคนจ้องแบบเคืองๆหรือโกรธมากๆ พอนั่งรถถึงรีสอร์ทก็ไม่ได้ไหว้ศาลหน้ารีสอร์ทอีก เนื่องจากรีบเพราะต้องไปเตรียมของตกแต่งทำพิธีปัจฉิมของพี่ม.3 ขอไม่เอ่ยชื่อรีสอร์ทนะ แต่อธิบายได้ว่ารีสอร์ทจะเป็นตึกรูปตัว L มี2ชั้น หน้ารีสอร์ทมีร้านค้าเล็กๆ และข้างตึกรีสอร์ทจะเป็นเนินภูเขาที่ไม่ได้ชันมาก ข้างๆทางขึ้นจะเป็นลานว่างที่มีบันไดเล็กๆ ขึ้นไปต่อ แต่ขึ้นไปก็ไม่มีอะไรตรงนั้น ถ้าเดินขึ้นไปตามทางชันอีก จะเจอบ้านจัดสรร 2-3 หลัง มาต่อ พอถึงรีสอร์ทก็กินข้าวกันตรงลานว่าง และจัดพิธีปัจฉิมตรงนั้น หลังจากพิธีจบจะต้องนั่งสมาธิก่อนเข้านอน ก็นั่งตรงลานว่าง ด้วยความที่เราเป็นคนที่อยู่เฉยๆไม่ได้ ก็นั่งลืมตามองไปรอบๆ ไปเจอเพื่อนที่ลืมตาอยู่ ซึ่งก็อยู่แก๊งเดียวกันกับเรา ก็นั่งคุยกันภาษามือกัน จนกระทั่งไปเห็นตรงที่เป็นบันไดเล็กๆขึ้นไป มันมีผู้หญิงใส่ชุดสีขาวเป็นกระโปรงเดรสสั้นยืนอยู่ ตัวสูงมาก มาถึงตอนนี้ก็รู้แล้วว่าเจอดีเข้าแล้ว เราเลยหันไปหาเพื่อน เพื่อนก็พยักหน้าเป็นการบอกว่าเพื่อนก็เห็น คราวนี้หลับตาจนครูบอกให้ลืมตาแล้วเข้านอน เรากับเพื่อนนอนคนละชั้น เพื่อนนอนชั้นบน เพราะเพื่อนเป็นผู้หญิง ก่อนนอนครูอนุญาตให้ซื้อของกินได้ เพราะมันมีร้านค้า เรื่องสยองเกิดตอนนั้นเลย เพราะซื้อของเสร็จก็นั่งกินกันตามปกติ จนกระทั่งมันมีเสียงเหมือนมีคนเอาอะไรสักอย่างลากกับพื้นลงจากทางชันมา ทั้งกลุ่มมองไปที่เดียวกัน สิ่งที่เห็นทำเอาขนลุกซู่ คือกลุ่มเราเห็นผู้หญิงที่ใส่เดรสสั้นสีขาวกำลังคลานลงมาจากทางชันนั้น แต่สภาพสยองมาก ตัวเปื้อนเลือด เสื้อผ้าขาด ปากกว้าง คลานลงมา หลังจากนั้นก็ทิ้งของกินแล้วเข้าห้องเลยเพราะมันน่ากลัวมาก ตอนเรานอนเราก็สะดุ้งตื่นมาตอนตี 2กว่าๆแล้วหันไปเห็นหญิงแก่นุ่งขาวห่มขาวกำลังเดินดูเพื่อนผู้ชายที่นอนอยู่เต็มห้อง เราก็ไม่ได้คิดอะไรก็เลยนอนต่อ จนตื่นมาตอนเช้าที่ห้องนอนหญิง เพื่อนบีเล่าว่า มันเห็นผู้หญิงใส่ชุดไทยมองอยู่อย่างคืนเครืองโกรธแต่อีกคนทักไม่เห็น เพราะมันนอนหลับลึก คนที่เห็นไม่ได้ทัก เพื่อนเอเล่าว่าตื่นเช้ามามันงงว่าผ้าห่มหายไปไหน แล้วผ้าห่มคือไปอยู่กับนางบี เอาผ้าห่มออกก็เห็นนางนอนขดตัวกุมพระอยู่พอถามมันก็บอกอย่างที่เราเล่าไป แล้วตอนเช้าเราจำที่เจอยายใส่ชุดขาวได้แล้ว เพิ่งนึกขึ้นได้ว่าลืมไหว้ศาลพระภูมิก่อนกลับ เลยไหว้ลาเขา แล้วเรื่องนี้ก็กลายเป็นเรื่องเล่าประจำรุ่นเลย